สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย คลิปนี้ก็จะพามาทำความสะอาดขวดน้ำค่ะทุกคน คิดว่าทุกบ้านน่าจะมีนะคะ ขวดน้ำ เนี่ยเวลาเราใช้ไปสักประมาณ1อาทิตย์หรือประมาณครึ่งเดือนนะคะ เขาก็จะมีตะไคร่น้ำเกาะแบบนี้ วันนี้เราก็จะพามาล้างขวดน้ำด้วยเศษผ้านะคะ ใครมีวิธีอะไรดีๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เศษผ้าวันนี้นะคะ เราจะใช้เศษผ้าอะไรก็ได้ค่ะ บ้านใครมีเศษผ้าอะไรก็ได้นะคะ ตัดให้มันเป็นชิ้นไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ พอที่จะใส่เข้าไปในขวดได้เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอหามุมกล้องนิดนึง โอเคได้ละ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะใช้เศษผ้าค่ะ ใส่ลงไปในขวดเลย ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ต้องขออภัยด้วย พูดไปก็ลิ้นพันกัน ก็แชร์ออกไปให้คนอื่นได้ดูบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะนำเศษผ้าที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในขวดเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมทุกคน ลงไปในขวดแล้ว เสร็จแล้วก็เราไม่ได้ใส่น้ำยาหรืออะไรเลยนะคะ แค่เราจะเปิดน้ำใส่เข้าไปในขวด ไม่ต้องเยอะนะคะ นิดเดียว แล้วเรามาดูกันว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า แล้วก็มันจะล้างขวดน้ำสะอาดได้จริงไหมนะคะ เราจะมาดูกันว่าแค่เศษผ้าชิ้นเดียวนะคะ จะสามารถล้างขวดให้สะอาดได้จริงหรือเปล่า เปิดน้ำใส่แค่นิดเดียวค่ะ พอประมาณแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดฝาค่ะ เห็นไหมน้ำก็ประมาณแค่นี้ปิดฝานะคะ เราจะปิดฝาไว้ก่อน เพื่อที่เวลาเราล้างเราเขย่านะคะ น้ำมันจะได้ไม่ออกมาตรงฝาขวด เสร็จแล้วเราก็จะทำการเขย่าค่ะ เศษผ้าที่เราใส่ลงไป เขาก็จะไปถู เหมือนกับเราถูพื้นนะทุกคน เหมือนเราเอาผ้าเอาอะไรไปถูนี่แหละ เห็นไหม เขาจะเริ่มออกนะคะ เริ่มออก สีเขียวๆเริ่มออก ตะไคร่น้ำที่ติดอยู่ข้างใน จับเขย่าเขย่าค่ะ ตรงไหนติดแน่นๆหนาๆ แล้วก็เขย่านานหน่อย เห็นไหมน้ำเขียวๆ น้ำจะเริ่มจะเป็นสีเขียวๆแล้วนะคะ มาค่ะ มาเขย่าให้ดูแบบนี้เลยนะคะ สะอาดแล้ว เมื่อกี้ดูไม่ชัดนะคะ มาดูตรงนี้อีกที เห็นไหมทุกคน อันนี้เทน้ำออกไปแล้วรอบนึงนะคะ เทน้ำออกไปแล้วนิดนึงให้เหลือน้ำน้อยกว่าเดิม แล้วก็เราจะมาเขย่าตรงก้นนะคะ ตรงก้นเขาติดแน่นมากเลย เขย่าเขย่านะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ เห็นไหมทุกคนน้ำใสแล้ว น้ำใสแล้วนะคะ เราได้นำเศษผ้าเททิ้งไปแล้ว แล้วก็เทเศษผ้าออกมาเสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำสะอาดใส่เข้าไปแล้วก็เขย่าขวดจนสะอาดเลยนะคะ ได้ขวดใหม่แล้วค่ะทุกคน กลับมาใหม่เหมือนเดิม จากที่เมื่อกี้นะคะ เป็นตะไคร่น้ำเกาะเต็มเลย ก็ต้องขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ใครที่มีวิธีดีๆก็แนะนำได้นะคะ